มีปัญหาอะไรงั้นเหรอคณิตศาสตร์นะครับไหนเดี๋ยวพ่อช่วย มานี่เอาละก็ไม่ยากเท่าไหร่ก็แค่หกคูณสามเท่ากับ หกคูณสามผมไม่รู้
หกคูณสาม
ผมไม่รู้
หกคูณสาม
ก็บอกว่าผมไม่รู้
หกคูณสาม
เท่าไหร่อ่ะก็เท่ากับ เรียกแม่มาหน่อยสิทำไมอะครับเทริซ่า
มีอะไรเหรอ
การบ้านคณิต
ไปไหน หกคูณสามได้เท่าไหร่
ผมไม่รู้
หกคูณสาม
ผมไม่รู้
หกบวกหกได้เท่าไหร่
ก็สิบสอง
แล้วก็เพิ่มมาอีกหก
ก็บอกว่าไม่รู้
มันก็จะได้ ไปเรียกอาจารย์แกมา
ใครนะ
คุณแพทริกบูมใครเรียกว่าการบ้าน ฉันสอนเธอไปแล้วนี่ว่าหกคูณสามได้เท่าไหร่
ผมลืมไปแล้ว
ถ้าจอนนี่ไปซื้อสบู่มาจำนวนหกคูณสามและตอนนี้จอนนี่จะมีสบู่ทั้งหมดเท่าไหร่
จะไปรู้ได้ไง
เท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด